สิเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยที่น้องเล่นน่ะลูก หืมเขาเรียกว่าอะไร ถังอะไรถังดับเพลิง
ไม่รู้ ถังดับเพลิง
อ๋อมีไว้
ถังสีดำ
อืมมีไว้ทำอะไรถังดับเพลิง
เอาเอาไว้ฉีดน้ำเพื่อที่จะขับรถดับเพลิงไปดับไฟ
อ๋อเหรอคะ
เราต้องใช้อุปกรณ์ไปดับไฟก่อน
อืม
เพื่อที่จะจะไปฉีดน้ำ ไป
ฉีดน้ำทำยังไงอ่ะ ฉีดน้ำทำไง
เนี่ย
โอ้
เพื่อที่จะจะไปดับไฟ
เออไปดับไฟเหรอ แล้วเพลงจะไปดับไฟกับใคร
ดับไฟกับ นักดับเพลิง
โอ้น้ำกำลังดับเพลิง
แล้วเรา เราเราเราไปนักดับเพลิง
โหวันนี้น้องเพลงเป็นนักดับเพลิงเหรอคะ
แล้วมันมีที่สัญญาด้วยนะ มันมีดึงได้ด้วยนะ
อ๋อดึงได้ด้วยเหรอแล้วมันใช้ยังไงมาฉีดน้ำยังไง
แล้วเราต้องใช้ถังดับเพลิงนะเพื่อที่จะไปดับไฟก่อนเลย